สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่องแม่หมอพันตานะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อจะไม่พลาดในคลิปต่างๆทางช่องของเรานะคะ การดูดวงของเรานะคะ เป็นการดูโดยรวมนะคะ ไม่เจาะจงถึงใครนะคะ พลังงานอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงเลยนะคะ วันนี้นะคะแม่หมอมาประชาสัมพันธ์นะคะ ตอนนี้ในเพจของเรานะคะ มีน้ำมนต์นะคะของครูบาอาจารย์นะคะ ที่ทำพิธีมาสามวันสามคืนนะคะ น้ำมนต์ของครูบาอาจารย์นะคะ จะช่วยปัดเป่าสิ่งที่ชั่วร้ายค่ะ หรือดวงจิตดวงวิญญาณหรือสัมภเวสีที่มาเกาะติดเราหรือว่าเข้ามารบกวนเราค่ะ สามารถนำไปดื่มกินได้ หรือว่าสามารถประพรมที่บ้านได้นะคะ เวลานำบูชาไปคะบูชาแค่ครั้งเดียวนะคะ หลังจากนั้นคะสามารถเอาน้ำเปล่าเติมได้เรื่อยๆนะคะ แล้วก็ก่อนที่จะใช้ค่ะให้ตั้งจิตฐานแล้วก็เอาไว้ที่สูงหรือเอาไว้ในห้องพระนะคะ ตัวนี้แม่หมอไม่ได้ทำเป็นเชิงพาณิชย์นะ อยากให้เพื่อนๆได้มีน้ำมนต์ของครูบาอาจารย์ที่ศักดิ์สิทธิ์จริงๆ เพราะว่า พิธีสามวันค่ะเป็นพิธีที่ศักดิ์สิทธิ์มาก แล้วก็น้ำมนต์ค่ะแม่หมอใช้มากับตัวรู้สึกว่ามันเห็นผลดีมาก เวลาเป็นเกี่ยวข้องกับดวงจิตวิญญาณค่ะ แล้วก็อีกเรื่องนึงนะคะ เป็นหินนะคะ เป็นหินเขาเรียกว่าหินผูกดวงค่ะ หากใครนะคะสนใจนะคะก็ทักมาได้นะคะ แม่หมอจะดูนะคะว่าเดือนวันปีเกิดของคุณนะคะ ถูกโฉลกกับหินชนิดไหนหรือสีไหนนะคะ แล้วก็แม่หมอจะทำพิธีนะคะในในการเขาเรียกว่าผูกดวงค่ะ ลูกดวงนะคะ สามารถที่จะเพิ่มพลังให้กับหินลูกดวงได้เรื่อยๆค่ะ แล้วก็จะทำให้ลูกดวงค่ะเขาเรียกว่า สามารถตั้งจิตและขอได้ในสิ่งที่ลูกดวงต้องการนะคะ หากใครนะคะสนใจก็สามารถทักมาได้ค่ะ วันนี้หัวข้อของเรานะคะ สิ่งที่สืบทอดนะคะ จากบรรพบุรุษของคุณนะคะ คืออะไรนะคะ วันนี้ก็มีสามกองเหมือนเดิมนะคะ จะมีกองหนึ่งค่ะ กองสอง กองสามค่ะ เพื่อนๆคะลองเลือกหน้าไพ่ดูนะคะ ว่าอันไหนนะคะ ดึงดูดเพื่อนๆมากที่สุดนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะไปฟังคำทำนายกันได้เลยค่ะ หากใครสนใจนะคะ อยากดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็สามารถทักมาที่ เจ โอ วาย หกเจ็ดแปดเก้าหนึ่ง ได้เลยนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนเข้าสู่ช่องแม่หมอพันตานะคะ วันนี้หัวข้อของเรานะคะ สิ่งที่สืบทอดนะคะ จากมาจากบรรพบุรุษของคุณนะคะ คืออะไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะคะ ว่าช่วงเวลานี้นะ พลังของคุณหรือสิ่งที่คุณเจอเป็นยังไงบ้างนะคะ ค่ะ ช่วงเวลานี้นะคะ คุณค่อนข้างที่จะเป็นคนหนึ่งที่โดดเด่น แล้วก็เป็นคนหนึ่งที่เขาเรียกว่าคนในสังคมค่ะ ให้การยอมรับ ให้การนับถือ เพราะคุณค่ะเป็นคนที่มีความรอบรู้ หรือมีทักษะอะไรแปลกๆที่ไม่เหมือนคนอื่น และคุณมักที่จะทำอะไรออกมาค่ะ ค่อนข้างที่จะโดดเด่น แล้วก็ออกมาได้ดี ทำให้ผู้คนค่ะ ค่อนข้างที่จะชื่นชอบในตัวของคุณนะคะ และคุณค่ะก็เป็นคนหนึ่งที่เขาเรียกว่าเวลามีปัญหาอะไรค่ะ คนมาปรึกษาคุณอ่ะ คุณจะให้คำปรึกษาให้กับเขาดีมาก เพราะคุณจะเป็นคนที่พูดตรงๆแต่ไม่แรง คนที่มาปรึกษาคุณอ่ะ เขามักที่จะเหมือน เขามักที่จะมีความคิดดีๆให้กับคุณนะคะ เพราะคุณสามารถที่จะเขาเรียกว่าแก้ปัญหาให้เขาได้นะคะ และช่วงเวลานี้ค่ะ หากคุณคิดที่อยากจะทำอะไร หรือแม่หมอรู้สึกว่าในตัวของคุณค่ะ มีพลัง เขาเรียกว่ามีพลังสติค่อนข้างที่จะสูง แล้วก็เป็นคนหนึ่งที่เขาเรียกว่ามองการไกล เวลาจะทำอะไรก็วางแผน แล้วก็เขาเรียกว่าคุณนะคะ เป็นคนหนึ่งที่วางแผนชีวิตออกมาได้ดี บางคนนะคะ เขาจะทำอะไรเขาไม่ได้คิดวางแผนเนาะ พอเกิดปัญหามาอาจจะมี อ่า มีปัญหาติดตามมา แต่คุณค่ะเป็นคนหนึ่งที่เขาเรียกว่าจะทำอะไรจะต้องคิดวางแผนให้รอบคอบ จะมีแผนหนึ่งแผนสองอย่างเงี้ยค่ะ เพราะคุณจะรู้สึกว่าการล้มเหลวอะค่ะ มัน มันมีเกิดขึ้นได้ แต่คุณจะให้มันเกิดน้อยที่สุดค่ะ ค่ะ แม่หมอรู้สึกเลยว่าของดีอะ ของบรรพบุรุษของคุณอะ มันคือพลังสติ แล้วก็แม่หมอรู้สึกว่าตระกูลของคุณค่ะ เป็นตระกูลที่ทุกคนค่ะ เหมือนมีปัญญากันหมดเลย คือทุกคนในครอบครัวจะเป็นคนที่มีความฉลาดรอบรู้ แล้วก็มีลักษณะเด่นที่ไม่เหมือนคนอื่น หมายความว่าในบ้านของคุณค่ะ อาจจะเป็นคน อาจ ใน ในบ้านของคุณอ่ะ พ่อแม่หรือตายายค่ะ อาจจะเป็นคนหนึ่งที่มีแต่คนนับหน้าถือตา อาจจะเป็น อ่า คุณครู หรืออาจจะเป็น อ่า พ่อหมอ หรือจะเป็นคนที่รักษาคน เหมือนคุณนะคะ ได้ เขาเรียกว่าได้ของมาจากบรรพบุรุษ แล้วตัวของคุณอ่ะ ก็เหมือนบรรพบุรุษเลย คือคุณค่ะ เป็นคนหนึ่งที่เขาเรียกว่ามีชื่อเสียงโด่งดัง คือมีแต่คนรู้จักอะค่ะ คนอยากเข้ามาหาคุณ เพราะคุณอ่ะ เหมือนมีอะไรบางอย่างที่คนทั่วไปเขาไม่มีอ่ะ แล้วคุณค่ะ ก็ได้รับมอบสิ่งนี้มาจากบรรพบุรุษของคุณ ไพ่กองที่หนึ่งชัดเจนมากเลยนะคะ ไพ่ใบนี้นะคะ จะเป็นไพ่รับช่วงต่อ คือคุณอะคนกองเนี้ย คุณอาจจะมีของดีอยู่ในตัว เดี๋ยวเราจะมาลองเปิดดูกันก่อนนะ เพราะว่าแม่หมอรู้สึกว่าพลังคุณมันยังไม่หมด มันยังมีอะไรที่ซ่อนเร้นอีกนะคะ นี่ไง คือพูดปุ๊บก็ออกมาปั๊บเลยนะ ไพ่ใบนี้ค่ะ มันเป็นไพ่รวม ดินน้ำลมไฟ ธาตุทั้งสี่ สัตว์มงคลทั้งสี่ แปลว่าตัวของคุณอะ คุณอะเป็นคนที่มีเซนส์ เป็นคนที่มีสัมผัสที่หก คนกองเนี้ย แม่หมอรู้สึกเลยว่าคุณอะสัมผัสอีกมิติหนึ่งได้ แต่จะสัมผัสเยอะสัมผัสน้อยค่ะ ก็จะขึ้นแล้วแต่บุคคล แต่นี่เราจะเป็นพลังงานดูโดยรวมเนาะ แต่ว่าคนที่มาเลือกกองที่หนึ่งค่ะ มักที่จะเป็นคนหนึ่งที่เขาเรียกว่าสามารถสัมผัสกับมิติอะไรได้ และคุณค่ะก็เป็นคนหนึ่งที่มักที่ชอบฝันไปในสถานที่ต่างๆ แล้วคุณนะคะ ส่วนมากที่คุณฝันอะส่วนมากที่คุณไป คุณเหมือนไปช่วยเหลือพวกเขามากกว่าในความฝันของคุณนะคะ บางครั้งอะค่ะ การที่คุณได้ช่วยเหลือพวกเขา พวกเขาก็เหมือนเขาเรียกว่า คุณนะคะให้สติให้ปัญญากับพวกเขา แต่บางครั้งอะค่ะ คนที่เขามาปรึกษาคุณหรือให้คุณช่วยอะเขาก็ยังมีข้อที่บกพร่องหลายอย่าง และเขาค่ะไม่ไม่เหมือนเขาเรียกว่าไม่แก้ ไม่แก้ที่ต้นเหตุ ไม่แก้ที่ตัวเองเงี้ยค่ะ บางครั้งค่ะ การที่คุณไปช่วยเหลือพวกเขาอะบางครั้งคุณก็รู้อาจคุณอาจจะรู้สึกปวดหัวบ้างนะ เพราะว่าเขาอะไม่ได้มาหาคุณแค่ครั้งเดียว แต่ชอบมาบ่อยๆ อยากให้คุณแก้ปัญหานู่นนั่นนี่ให้อย่างเงี้ยค่ะ คุณก็รู้สึกว่าทำไมพวกเขาอะค่ะทำไมแบบ ไม่สามารถที่จะเหมือนแก้ปัญหาได้เอง เวลาใครมีปัญหาอะไรก็มักที่จะมาหาคุณตลอด ถามว่าลึกๆอะคุณรำคาญไหมนะ ที่จริงคุณก็รำคาญอยู่นะ เพราะว่า มันไม่ได้มีน้อยๆค่ะที่เข้ามาปรึกษาคุณอะบางคนอะเป็นคนเดิมๆปัญหาซ้ำๆคุณก็บอกไปแล้วเขาก็แก้ได้นะ แต่ว่าที่จริงอะที่แก้ไม่ได้จริงๆอะคือตัวของเขา บางครั้งอะคนที่มาเจอกับคุณค่ะ ก็จะเป็นคนที่ว่าเก่งวิชาค่ะ วิชาเรื่องปวดหัวนะทำมาให้คุณนะคะ เพราะบางครั้งค่ะ คุณก็ช่วยเหลือเขาแต่พวกอ่าแต่บางคนนะคะที่เขา เขาไม่ยอมที่จะปล่อยวางหรือเขายังมีทิฏฐิอยู่ในตัวอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยต้องอาจจะทำให้คุณค่ะรู้สึกปวดหัวนะ อ่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะท่านได้บอกว่าคุณนะเป็นคนหนึ่งที่มีความยุติธรรม เป็นคนที่เขาเรียกว่ามีความซื่อตรง ซื่อสัตย์เป็นคนที่ไม่ทรยศเพื่อน เป็นคนที่มีสัจจะวาจา ท่านบอกว่าคุณอ่ะหากคุณจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะค่ะ คุณมักที่จะประสบความสำเร็จ คุณรู้ไหมคะว่า วิญญาณของบรรพบุรุษอะค่ะของคุณอะเขาไม่ได้ลงมาเกิดนะ แต่เขาเหมือนไปอยู่อีกภพภูมิหนึ่งที่เหมือนเป็นภพภูมิเทวดาค่ะ ท่านทั้งหลายค่ะ คอยที่จะเหมือนหนุนนำชักนำคุณค่ะ ไปในทางที่ดี แล้วก็เหมือนช่วยคุณอ่าช่วยคุณเหมือน support คุณในทุกเรื่องอะค่ะ แล้วคุณอะอาจจะเป็นคนหนึ่งที่เขาเรียกว่า ในตระกูลของคุณนะคะคุณจะเป็นคนหนึ่งที่เขาเรียกว่าโดดเด่นแล้วก็ ไม่เหมือนใครอะลูกหลานคนอื่นก็จะไม่เหมือนคุณ คุณจะเป็นคนหนึ่งที่ มีอะไรที่แปลกๆอะค่ะ แต่ว่าคนในครอบครัวเขายอมรับนะว่าคุณค่ะ เป็นคนที่เก่งแล้วก็เป็นคนที่มีความสามารถนะคะ ช่วงเวลานี้นะคะ หากคุณคิดที่อยากจะเขาเรียกว่าลงมือทำธุรกิจหรือลงมือทำอะไรสักอย่าง แม่หมอคิดว่าช่วงเวลานี้ค่ะ เป็นช่วงเวลาเขาเรียกว่าขาขึ้นของคุณ เพราะว่าเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือบรรพบุรุษของคุณค่ะ ท่านเหมือนเขาเรียกว่าส่งเสริมค่ะ หากคุณจะทำอะไรในช่วงนี้นะ เพราะท่านบอกว่าช่วงนี้ค่ะ มันเป็นช่วงเวลาที่เหมือนเขาเรียกว่าบารมีของคุณเปิดแล้ว มันเป็นช่วงเวลาเหมาะสมที่คุณจะสร้างเนื้อสร้างตัวค่ะ และจะทำให้คุณประสบความสำเร็จนะคะ แม่หมอรู้สึกว่าบรรพบุรุษของคุณน่ะท่านค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ใจดีเป็นคนที่มีเมตตาทำไมท่านถึงไม่ได้ลงมาเกิดเป็นคนเพราะท่านนะคะทำบุญกุศลไว้เยอะเลยเกิดไปอยู่ในภพภูมิที่สูงขึ้นไปเพราะว่าตอนที่มีชีวิตอยู่อะค่ะอ่าท่านมักที่จะเป็นคนที่เป็นคนหนึ่งที่มีน้ำใจเผื่อแผ่แล้วก็เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่นแล้วคุณนะคะก็ได้นิสัยของท่านมาหมดเลยคุณก็เป็นอย่างนั้นเช่นเดียวกันคุณชอบที่จะช่วยเหลือผู้คนชอบช่วยเหลือสรรพสัตว์หรือช่วยเหลือคนที่มีปัญหาหรือคนที่เขาเรียกว่า มีปัญหามาเรื่อยๆแต่คุณก็ไม่เคยที่จะปฏิเสธเขานะคุณก็ยังช่วยเหลือเขาอยู่อย่างเงี้ยค่ะพวกเขาอ่ะส่วนมากอ่ะพวกเขาอ่ะรักคุณทุกคนเลยเพราะว่าคุณเป็นคนที่เขาเรียกว่ามีน้ำใจการพูดการจาของคุณค่ะมันทำให้คนรักคุณเป็นคนที่พูดน้ำเสียงไพเราะแล้วก็เป็นคนที่เวลาจะพูดอะไรค่ะมักที่จะเหมือนเขาเรียกว่าคิดก่อนพูดว่าหากพูดคำนี้ไปอ่ะแล้วจะทำให้เขาเสียใจไหมส่วนมากค่ะเวลาคุณจะพูดกับใครคุณจะคิดก่อนพูดทุกครั้งน้ำเสียงหรือคำพูดที่พูดออกมาคุณจะไต่ตองทั้งหมดเพราะคุณไม่อยากที่จะเหมือนติดกรรมกับใครอย่างเงี้ยค่ะคุณคิดว่าหากว่าคุณนะคะพูดออกไปแล้วทำให้ใครสักคนหนึ่งที่เขาให้เขารู้สึกเสียใจอย่างเงี้ยค่ะคุณก็รู้สึกว่าเหมือนจะต้องเหมือนติดวิบากกรรมกับเขาที่ทำให้เขาเสียใจคุณก็เลยจะระวังในคำพูดของคุณพอคุณเป็นคนแบบเนี้ยมันเลยทำให้คนเข้ามาหาคุณเยอะแล้วก็มีแต่คนรักคุณนะคะค่อนข้างที่จะมาก แล้วก็คนรอบตัวค่ะเขาคิดแต่ อ่าเขาเขาเรียกว่าหวังดีต่อคุณนะคะเพราะคุณเป็นคนหนึ่งที่มีแต่ความหวังดีให้คนอื่นเนาะคนอื่นค่ะเขาก็รับรู้ความหวังดีของคุณคนที่เขารับพลังจิตใจของคุณได้ว่าคุณค่ะเป็นคนดีมีเมตตานะคะพลังที่คุณนะคะได้จากมาจากบรรพบุรุษนะคะหนึ่งเลยนะคะคือนิสัยใจคอของคุณค่ะเป็นคนที่ที่แม่หมอพูดไปเมื่อกี้เนาะเป็นคนที่มีจิตใจดีงามแล้วก็เหมือนคุณนะคะมีสัมผัสที่หกสามารถสัมผัสกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์และแม่หมอก็รู้ว่าคุณอ่ะก็รู้ว่าตอนนี้ค่ะบรรพบุรุษท่านน่ะอยู่เคียงข้างคุณและเหมือนช่วยเหลือคุณนะคะแล้วก็สิ่งที่คุณได้ทำดีทุกอย่างค่ะมันจะทำให้ชีวิตคุณน่ะประสบความสำเร็จค่ะ ค่ะกองที่หนึ่งนะคะแม่หมอก็จับพลังงานของคุณมาประมาณนี้นะคะ อ่าหากใครนะคะสนใจนะคะอยากจะดูดวงกับแม่หมอนะคะก็สามารถทักไลน์ ไอ ดี มาได้นะคะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเพื่อนเข้าสู่ช่องแม่หมอพันตานะคะวันนี้หัวข้อของเรานะคะสิ่งที่สืบทอดนะคะจากบรรพบุรุษนะคะของคุณคืออะไรนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า สิ่งที่สืบทอดนะคะมาจากบรรพบุรุษนะส่งต่อมาถึงคุณนะคะคือเรื่องอะไรนะคะ วันนี้ไพ่ใบแรกของกองที่สองนะเป็นไพ่เกี่ยวกับความอ่าการเงินการทองทำมาหากินค้าขึ้นนะคะ เนี่ยค่ะ มันคล้องจองมากเลยนะ สองไพ่เนี่ยค่ะ สองใบเนี้ย การที่เราจะมีเงินทองอ่ะ เราก็ต้องมีความขยันกระตือรือร้น คุณอ่ะ อาจจะเป็นคนหนึ่งที่เขาเรียกว่าชอบขายของมาตั้งแต่เด็กๆ เป็นคนหนึ่งที่ไม่ชอบอยู่นิ่งๆหรืออยู่เฉยค่ะ คุณมักที่จะชอบหาทำอะไรที่เขาเรียกว่าชอบขายของตั้งแต่เด็ก อาจคุณอาจจะเป็นคนหนึ่งที่เหมือนตอนเด็กๆค่ะ อาจจะเล่นของที่เขาเรียกว่าเป็นของเล่นของเด็กอะเนาะ ขายกับข้าว ขายก๋วยเตี๋ยวอย่างเงี้ยค่ะ คุณเป็นคนเขาเรียกว่าเป็นเด็กจินตนาการกว้างไกลนะคะ ว้าว คนกองนี้แม่หมอรู้สึกว่า แม่แม่หมอไม่รู้นะว่าช่วงเวลาเนี้ยคุณมีฐานะหรือยัง แต่อนาคตอ่ะคุณจะเป็นคนหนึ่งเลยที่มีฐานะร่ำรวย วันนี้ไพ่ใบนี้มายืนยันคือมหาเศรษฐี คนกองที่สองเนี่ยเขา อ่า เขาเรียกว่าบรรพบุรุษของคุณนะคะ ท่านได้สร้างบุญสร้างกุศลไว้เยอะ ทำให้บุญกุศลนั้นอ่ะเหมือนเกื้อหนุนถึงลูกหลานสืบทอดมาจนถึงคุณตอนนี้ค่ะ บ้านของคุณอ่ะมักที่จะทำอะไรแล้วเขาเรียกว่า มีเงินมีทองจะทำอะไรก็เหมือนประสบความสำเร็จไปทุกๆด้านเลยอะค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดต่อกันเลยนะ นี่ไงกัญญานิมิต คือเวลาหากคุณนะคะ อาทำธุรกิจหรือทำอะไรบางอย่างอะ การที่คุณจะขายดีคุณต้องมีลูกค้าใช่ไหม กัญญานิมิตของคุณค่อนข้างที่จะเยอะ เหมือนพลังของบรรพบุรุษของคุณนะคะ เขาเรียกว่าท่านนะคะเคยทำทาน เคยบริจาคทำทาน เขาเรียกว่าทำทานให้คนยากไร้ อ่า บริจาคเงินให้กับ อ่า ที่สงเคราะห์เด็ก หรือว่าเขาเรียกว่าสร้างพระสร้างโบสถ์ บุญกุศลของบรรพบุรุษของคุณค่ะ มันส่งให้คุณนะคะ เป็นคนหนึ่งที่เขาว่า ไม่มีความยากจน ไม่มีความอดอยาก ชีวิตของคุณค่ะ จะมีแต่ความรุ่งเรือง ความร่ำรวยนะคะ แล้วคุณค่ะ แม่หมอจะบอกว่าคุณอ่ะเป็นคนที่โชคดีมาก เพราะว่าในครอบครัวของคุณอ่ะค่อนข้างที่จะเพอร์เฟกต์เลย คือพ่อแม่ของคุณนะคะ เป็นคนที่ใจดีมีเมตตา แล้วตัวของคุณอ่ะก็เป็นคนเขาเรียกว่าเป็นเด็กที่ร่าเริงอะค่ะ เป็นคนหนึ่งที่เขาเรียกว่าตั้งแต่เกิดอ่ะ เป็นคนที่มีวาสนา พ่อแม่คอยตามใจ แต่คุณก็ไม่ได้เป็นเด็กเสียนะ ถึงพ่อแม่คุณจะตามใจคุณอ่ะ คุณก็เป็นเด็กดี เพราะว่าเขาเรียกว่าบรรพบุรุษของคุณค่ะ เขาท่านนะคะ ได้สร้างคุณงามความดีไว้ ทำให้ลูกหลานนะคะ เกิดมาไม่มีใครที่เขาเรียกว่า อ่า เกเร หรือทำ ทำร้ายผู้อื่น ลูกหลานมักที่จะเป็นเด็กดี แล้วก็เชื่อฟังพ่อแม่ เป็นเด็กที่มีปัญญาทุกคนเลยในตระกูลของคุณนะคะ แม่หมอรู้สึกเลยนะว่าชีวิตของคุณนะคะ คุณมี คุณอาจจะมีพร้อมทุกอย่างอ่ะ จนคุณรู้สึกว่า คุณนะคะ มีความสุขทุกอย่างแล้ว คุณไม่ได้ต้องการอะไรแล้ว แต่ว่าแม่หมอเห็นว่าคุณค่ะกำลังหาทางออกให้กับ อ่า ดวงจิตของตัวเอง คุณมักจะเป็นคนหนึ่งที่ชอบเข้าวัดเข้าวา หรือหาหนทางในการหลุดพ้นในภพชาตินี้ค่ะ แม่หมอจะบอกว่าคนที่เขาอยากกลับนิพพานส่วนมากเนี่ยนะ ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือคนที่เจอกับปัญหารุมเร้า ปัญหาที่ทำให้ตัวเองทุกข์ใจ แต่สำหรับคุณอะชีวิตของคุณค่ะ ค่อนข้างที่จะมีความสุข ไม่มีปัญหาอะไรที่ทำให้คุณทุกข์ใจ แต่พอคุณค่ะอยู่กับความสบาย อยู่กับการคำว่ามีมาตลอด มันเลยทำให้คุณรู้สึกว่า คุณไม่ได้ เขาเรียกว่าคุณไม่ได้ต้องการแบบนี้ จิตใจของคุณค่ะ ภาวะของคุณน่ะ เขาเรียกว่าเขาค่ะกำลังหาทางออกให้กับจิตตัวเอง คุณอาจจะเป็นคนหนึ่งที่เหมือนกำลังหาทางนิพพานให้กับตัวเอง คุณนะคะเป็นคนที่มีพร้อมทุกอย่าง หน้าตา เกียรติยศหรือเงินทองของคุณพร้อมหมดแล้ว แต่ช่วงเวลาเนี้ยเขาเรียกว่าคุณนะคะเป็นคนหนึ่งที่เขาเรียกว่ามีบุญลงมาเกิด เป็นคนที่ลงมาชาตินี้ค่ะ มาเพื่อสร้างบารมีต่อเพื่อจะได้กลับเบื้องบนหรือกลับนิพพาน คุณกำลังหาหนทางค่ะในการเขาเรียกว่าเรียนรู้ในการปฏิบัติธรรมหรือเขาเรียกว่า หาทางออกให้กับตัวเอง นะคะ บางครั้งอะค่ะ สิ่งที่คุณกำลังคิดอยู่คุณรู้สึกว่า คุณจะทำได้ไหม คุณรู้สึกว่าการปฏิบัติของคุณนะมันยังไม่ดีพอคุณยังรู้สึกเครียดในเรื่องเรื่องนี้อยู่นะ แต่แม่หมอจะบอกว่าคุณนะคะไม่ต้องเครียดนะ เพราะว่า คุณน่ะมีบุญบารมีพอถึงเวลาแล้วค่ะ เดี๋ยวคุณจะรู้เองว่าคุณน่ะควรที่จะต้องปฏิบัติยังไง จะต้องไปทางไหน เดี๋ยวคุณจะรู้เอง และคุณอาจจะเจอครูบาอาจารย์ที่มาคอยแนะนำคุณนะคะ เนี่ยค่ะ แม่หมอรู้สึกว่าคุณอาจจะเป็นคนหนึ่งที่เขาเรียกว่ามีเงินทองค่อนข้างที่จะมากนะ เพราะว่าสิ่งที่มีมากอ่ะขึ้นมาไพ่มาคู่กับไพ่เศรษฐีอ่ะ แปลว่าคนกองที่สองเนี่ยต้องไม่ธรรมดาที่บ้านต้องมีเงินเยอะแน่ๆเลย บ้านที่ดินอาจจะเยอะนะคะเนี่ยกองที่สองนะ เนี่ยค่ะ ใจดีดีใจได้เงินจากกัลยาณมิตรคือคุณนะคะจะทำอะไรอ่ะก็จะมีแต่คนมารุมช่วยหมายความว่าพอคุณเปิดกิจการร้านค้าอย่างเงี้ยค่ะคนอื่นอาจจะขายได้บ้างไม่ได้บ้างอย่างเงี้ยแต่สำหรับตัวของคุณค่ะคุณจะขายของได้เยอะจะมีแต่คนมาคอยอุดหนุนไม่ใช่แค่ว่าคุณมีดวงดึงดูดของกัลยาณมิตรนะแต่ของที่คุณทำออกมาค่ะคุณมักที่จะทำออกมาได้ดีแล้วก็เป็นสิ่งที่ทุกคนนะคะต้องการเพราะคุณสามารถที่จะรู้ว่าตอนเนี้ยช่วงเวลาเนี้ยควรที่จะทำอะไรแล้วคนอ่ะเขาชอบอะไรกันแบบไหนนะคะ ไปสุดท้ายนะ แม่หมอรู้สึกว่าช่วงเวลาเนี้ยค่ะเหมือนคุณนะคะมีความสุขดีแต่ตอนนี้คุณอยากจริงจังในการปฏิบัติธรรมแม่หมอจะบอกว่าการที่คุณจะมาหนทางเนี้ย คุณค่อนข้างที่จะมีความสุขและค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่ามีคน support พ่อแม่ support คนรัก support เพราะคุณนะคะเป็นคนที่เขาเรียกว่าเหมือนเหมือนนางฟ้าลงมาบนโลกอะไรอย่างนี้เลยเพราะว่าคุณอะมีพร้อมทุกอย่างแล้วก็การที่คุณนะคะจะเข้าหาทางธรรมไม่มีใครที่มาขัดขวางคุณเลยคุณสามารถที่จะปฏิบัติได้โดยที่ไม่มีอะไรมาขัดขวางบางคนนะคะอาจจะมีสิ่งมาขัดขวางเพราะเช่นอาจจะมีเจ้ากรรมนายเวร อาจจะมีการทดสอบแต่สำหรับตัวของคุณนะคะ คุณทำดีมาหลายภพหลายชาติแล้ว แล้วก็มันเหมือนแค่อีกนิดเดียวค่ะ คุณก็จะได้กลับเบื้องบนหรือกลับบ้าน คุณแค่ลงมาทำหน้าที่หรือลงมาในช่วงเวลานี้ค่ะ แค่ไม่นาน คุณก็เลยไม่ค่อยมีอุปสรรค เพราะว่าหลายภพหลายชาติแล้วที่คุณต้องเจออุปสรรคอะไรมาขัดขวางเยอะมาก คนที่เขามองคุณภายนอกอ่ะ เขาอาจจะรู้สึกว่าทำไมคุณถึงโชคดี ทำไมคุณปฏิบัติ ทำไมคุณถึงแบบไม่มีใครมาขัดขวาง หรือทำไมไม่มีเรื่องอะไรที่มาขัดขวางคุณ พวกเขาไม่รู้ค่ะว่าในภพชาติที่ผ่านมาคุณต้องเจอกับอะไรบ้าง คุณต้องสู้กับอะไรบ้าง แต่เขาแค่แค่มองคุณในปัจจุบันว่าทำไมคุณเป็นคนโชคดี อะไรก็เพอร์เฟกต์ทุกอย่าง แต่คุณกว่าคุณจะมายืนในอยู่ในจุดนี้ค่ะ มันไม่ธรรมดาเลย พวกเขาอาจจะไม่มีความอดทนเท่าคุณก็ได้ค่ะ กองที่สองนะคะ แม่หมอนะ รับพลังงานนะของพันบรรพบุรุษของคุณนะคะ บรรพบุรุษคุณน่ะ ท่านได้สร้างบุญคุณงามความดีไว้ทำให้ลูกหลานนะคะ ก้าวชั่วคนหรือลูกหลานที่รองลงมาเรื่อยๆค่ะ ทำให้พวกเขาค่ะ มีความสุขสบาย ไม่มีทุกข์ไม่เดือดร้อน การเงินการทองค่อนข้างจะดี เพราะท่านนะคะ คอยที่จะช่วยเหลือคนที่อ่าเขาเรียกว่าทุกข์ยากลำบากนะคะ กองที่สองก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ หากใครนะคะสนใจอยากดูดวงกับแม่หมอก็สามารถทักไลน์ ไอ ดี มาได้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนเข้าสู่ช่องแม่หมอพันตานะคะ วันนี้หัวข้อของเรานะคะ สิ่งที่สืบทอดนะคะ มาจากบรรพบุรุษของคุณนะคะ คืออะไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ว่าสิ่งไหนนะคะ ที่บรรพบุรุษท่านได้ทิ้งไว้ให้กับคุณนะคะ แล้วก็สืบทอดกันมานะ ไพ่ใบแรกของคุณนะ คือง่ายๆสบายๆนะคะ ค่ะ ที่แม่หมอสัมผัสได้อะ พวกคุณนะคะ พวกคุณในครอบครัวค่ะ จะเป็นคนที่เวลามีเรื่อง มีเรื่องทุกข์ใจหรือมีปัญหาเข้ามา จะเป็นคนที่ปล่อยวางได้ง่าย จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นครอบครัวที่ดูแล support ซึ่งกันและกัน เวลาใครมี อ่า เขาเรียกว่าเสียใจหรือมีปัญหามา ทุกคนจะคอย support ซึ่งกันและกัน แล้วก็จะเป็นครอบครัวที่เขาเรียกว่าทุกข์ได้ไม่นาน ทุกข์ได้แค่แป๊บเดียวค่ะ ก็จะหายนะคะ และ และ และพลังงานนะของคนบ้านหลังเนี้ย ทุกคนในบ้านค่ะ จะเป็นคนที่ชอบสวดมนต์หมดเลย จะเป็นพ่อแม่ลูก จะเป็น จะเป็นกันทั้งครอบครัวเลยค่ะ คือชอบสวดมนต์ ชอบกรวดน้ำ พวกคุณค่ะ เหมือนมีจิตใจเขาเรียกว่าเข้าวัดกันทั้งบ้านอะ เป็นเขาเรียกว่าตั้งแต่ ตั้งแต่ปู่ย่าตายายจนมาถึงพ่อแม่ของคุณ จนมาถึงตัวของคุณค่ะ มักที่จะชอบพากันไปวัดไปสวดมนต์ อ่า เขาเรียกว่าทำความสะอาดวัด คือครอบครัวของคุณอะเป็นอย่างนี้มาตลอด ตั้งแต่ ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วอะค่ะ เนี่ยค่ะ ที่แม่หมอบอกคือคุณนะคะในครอบครัวคุณนะเป็นครอบครัวที่ support ซึ่งกันและกันและเป็นครอบครัวที่มีความสุขมากเป็นครอบครัวที่เขาเรียกว่า เวลาใครมีปัญหาค่ะจะคอยแก้ไขจะเป็นครอบครัวที่เขาเรียกว่าพูดคุยกันหากลูกหลานคนไหนมีปัญหาสามารถพูดกับพ่อแม่ได้พ่อแม่ก็ให้คำปรึกษาที่ดีไม่ได้ด่าไม่ได้ว่านะคะเพราะว่าเหมือนพ่อแม่คุณค่ะค่อนข้างที่จะมีหัวทันสมัยเนาะคือเข้าใจในเด็กวัยรุ่นในตอนนี้นะคะ บางครั้งอะค่ะช่วงเวลาหนึ่งที่คุณอาจจะเกิดสภาวะความอึดอัดหรือเครียดแต่สุดท้ายแล้วค่ะสภาวะที่คุณเจออ่ะมันก็สามารถผ่านไปอย่างง่ายดายนะคะ สิ่งที่คุณนะคะรอคอยหรือสิ่งที่คุณหวังไว้อ่ะ มันมักที่จะได้มาแบบง่ายๆบางครั้งคุณอาจจะเป็นคนหนึ่งที่อาจจะมีความคิดว่าพรุ่งนี้อยากกินอันนี้ก็จะมีคนเอามาให้อะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วเวลาคุณอ่ะเขาเรียกว่าอยากได้อะไร พ่อแม่ค่อนข้างที่จะตามใจนะคนบ้านหลังเนี้ยพ่อแม่ค่อนข้างที่จะตามใจไม่ค่อยจะขัดเท่าไหร่แต่ว่าสิ่งที่คุณอยากจะได้ค่ะคุณก็จะพิจารณาว่ามันเยอะเกินไปไหมหากมันเยอะเกินไปอย่างเงี้ยค่ะคุณก็จะไม่เอาคุณก็จะรู้ตัวว่าควรจะเอาประมาณไหนนะคะ ช่วงเวลาเนี้ยแม่หมอเข้าใจว่าคุณน่ะเหมือนอยากจะหาเงินให้เยอะเพราะว่าเหมือนอยากดูแลครอบครัวเนาะอยากให้พ่อแม่มีความสุขแล้วก็สบายคุณไม่ต้องคิดมากนะในเรื่องการเงินในช่วงเวลานี้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวคุณนะคะจะได้ทำงานในสิ่งที่คุณรักหรือเงินที่คุณรอคุณก็จะได้คุณไม่ต้องกลัวว่าคุณค่ะจะไม่ได้ดูแลพ่อแม่นะเพราะว่าคุณน่ะจะเป็นคนหนึ่งที่เขาเรียกว่าวันข้างหน้าจะได้ดูแล support อ่าบิดามารดานะคะ บางครั้งนะคะการที่ครอบครัวของคุณนะมักที่จะชอบสวดมนต์แล้วก็อุทิศบุญกุศลนะคะทำให้เขาเรียกว่า คุณพวกคุณนะแม่หมอไม่แน่ใจนะว่าในครอบครัวของคุณนะอาจจะมีใครคนหนึ่งที่อาจจะสื่อสารกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้หรืออาจจะสื่อสารกับบรรพบุรุษของคุณได้ แม่หมอรู้สึกว่าในบ้านของคุณนะคะเป็นคนมีคนหนึ่งอ่ะที่คือพวกคุณอ่ะเป็นคนที่สวดมนต์กันหมดเลยใช่ไหมแล้วจิตใจของพวกคุณค่อนข้างที่จะนิ่ง แล้วคุณพวกคุณค่ะอาจจะสัมผัสเหมือนกันได้หมดแต่จะมีอยู่คนหนึ่งในครอบครัวคุณที่เขาจะสัมผัสได้เยอะมากและสามารถสามารถที่จะเขาเรียกว่าพูดคุยอะค่ะกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้เลยนะคะคุณกองนี้นะ เนี่ยค่ะ ผ่อนคลายคือเวลาคุณออกไปข้างนอกอ่ะคุณจะไปเจอเรื่องราวอะไรหนักๆมา พอคุณเข้ามาในบ้านนะคะคุณจะรู้สึกปล่อยวางทั้งหมดเลย บางคนนะคะ บางครอบครัวเนาะ ไปข้างนอกก็มีเรื่องเครียดแล้ว พอเข้ามาในบ้านก็เครียดอีก แต่ว่าบ้านคุณมันไม่ใช่นะ เวลาคุณมีปัญหาอะไร พอคุณเข้าบ้านมา คุณไม่รู้จะปรึกษาใครค่ะ คุณก็ปรึกษาคนในครอบครัว คุณก็จะได้รับคำแนะนำดีๆ เพราะว่าพ่อกับแม่คุณเขาก็ผ่าน อ่า ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะเนาะ ท่านก็มีความรู้รอบตัวในการใช้ชีวิตบนโลกเนาะ ท่านก็สามารถที่จะเหมือนช่วยบอกคุณช่วยสอนคุณได้ หากเรื่องแบบนี้ควรจะแก้ไขยังไงนะคะ ช่วงเวลานี้นะ แม่หมอรู้สึกว่าบรรพบุรุษค่ะ ท่านอยากสื่อสารบอกให้กับคุณนะว่าคุณไม่ต้องเป็นห่วงนะ เพราะว่าการที่คุณคิดว่าคุณต้องต่อสู้กับอะไรหลายๆอย่าง บรรพบุรุษท่านบอกว่าคุณไม่ต้องต่อสู้ขนาดนี้ก็ได้ เพราะยังไงคุณก็มี แต่คุณอาจจะเป็นคนหนึ่งที่เขาเรียกว่าคิดมาก แต่ดีนะคะ ที่คุณเข้ามาอยู่ในครอบครัวที่เขาเรียกว่าดูแลการ support กัน แล้วก็ทำให้คุณผ่อนคลาย หากคุณไปอยู่ในครอบครัวที่เครียดอะ แม่หมอคิดว่าคุณอาจจะเป็นไมเกรนหรืออาจจะเป็นโรคซึมเศร้าก็ได้ แต่คุณค่ะเป็นคนที่เขาว่ามีความโชคดี เพราะอะไร ครอบครอบครัวของคุณค่ะ เป็นครอบครัวที่เขาเรียกว่าเป็นครอบครัวมีศีลมีธรรม เวลามีปัญหาอะไรค่ะ คุณไม่ต้องกลัว พ่อแม่ของคุณบรรพบุรุษของคุณอะท่านจะช่วย และท่านอยากจะบอกคุณว่าช่วงเวลานี้ให้ผ่อนคลายนะ ไม่มีเรื่องอะไรที่มันจะต้องหนัก ไม่มีเรื่องอะไรที่มันหนักขนาดนั้น คือคุณอาจจะคิดไปเองว่ามันต้องเยอะขนาดนั้น มันต้องแย่ขนาดนั้น ที่จริงอะมันอาจจะไม่ขนาดนั้นก็ได้นะคะ บรรพบุรุษท่านฝากบอกให้กับคุณนะ ท่านบอกว่าช่วงเวลาเนี้ยอยากให้คุณเขาเรียกว่าปล่อยวางกับเรื่องต่างๆ บางครั้งอะค่ะ การที่คุณยึดว่าคุณต้องทำให้ดีที่สุดเพื่อให้พ่อกับแม่ภูมิใจ บางครั้งอะค่ะ พ่อกับแม่คุณท่านไม่ได้อยากให้คุณต้องประสบความสำเร็จอะไรขนาดนั้น ขอแค่คุณมีความสุขอะค่ะ พวกท่านก็มีความสุขแล้ว แต่แม่หมอก็เข้าใจว่าสภาวะหรือความคิดคุณคุณอาจจะอยากให้พ่อแม่ภูมิใจในตัวเอง อยากทำให้ท่านนะคะมีความสุข แต่ว่าการที่คุณคิดมากเกินไปค่ะ มันอาจจะทำให้คุณเครียด แต่ท่านอะท่านทั้งหลายอะไม่ได้ต้องการอะไรให้คุณทำอะไรมากขนาดนั้น แล้วบรรพบุรุษค่ะท่านก็สื่อสารบอกว่าให้คุณปล่อยวางนะ เพราะว่าเดี๋ยวคุณอะจะได้หนทางใหม่ๆในการทำมาหากินหรือสิ่งที่คุณคิดฝันไว้ว่าคุณอยากจะมีกิจการเป็นของตัวเองอะเดี๋ยวมันจะประสบความสำเร็จ ถ้าถามว่าบรรพบุรุษของคุณนะคะ ท่านได้สืบทอดอะไรมาให้กับลูกหลาน ก็คือการปล่อยวางได้ง่าย การ support การดูแลซึ่งกันและกันในครอบครัว เป็นครอบครัวที่อบอุ่นค่ะ กองที่สามนะคะ แม่หมอก็จับพลังงานคุณมาประมาณนี้นะคะ หากใครนะคะสนใจอยากดูดวงกับแม่หมอก็สามารถทักไลน์ ไอ ดี มาได้นะคะ ขอบคุณค่ะ